สุขสบายดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหมองทุกบอน อ่ะมื้อนี้ป้าเมาลงมือพัดเขา โอ้ยมือ คนบ่ถนัดพี่น้อง คนบ่ถนัดบ่ถนัดข้างซ้ายเบิ่ง ใกล้ใกล้ใกล้สิแล้วแล้วแหละ พัดได้หมอบักใหญ่ล่ะ เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน ได้ผู้สนับสนุนจาก USA ก็คือไอแม็กทิวนั่นเอง หากะสิเอามาเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน ทำข้าวผัด กินแลง ป้านวลก็บ่สบายเจ็บท้อง ลงท้องถอกท้องตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนก่อนพุ่น ตั้งแต่คืนวานนี่ ผัดข้าวสู่เพิ่นกินเลย เพิ่นเมื่อยติ ยังอีกกระทะหนึ่งบัดนี้ อันนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งเพื่อนสาวแพงทั้งพัทยา ที่ฝากกระทะ อย่างดีมาให้ โอ้ยผัดแบบคักอะไรบ่มีติด คักคักสุดยอดเลย พอมาพัดแล้วก็นึกถึงเนาะพอเห็นกระทะ ก็ขอ ขอบบุญขอบคุณ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญ ผู้ให้กระทะมา เพื่อนชาวแพงเนาะทางจังหวัดทางพัทยา พัทยาฝั่งไทยคนละเนาะ ได้ผู้สนับสนุนก็คือไอ้ใหญ่ใจดีไอ้แม็กทิวเด้อ ที่ป้าเมาได้เฮ็ดข้าวผัดสู่ลูกสู่หลานกิน เครื่องปรุงก็บ่บ่ได้บางอย่างก็บ่ได้ซื้อดอกเนาะก็ขอบุญขอบคุณไปทางเพื่อนเอิงเนาะ อ่ะแล้วแล้วเนาะกระทะนี่ น่ากินจังเลย นี่กระทะสุดท้าย สุดท้ายจะจะน้อยกว่าหมูน้อยหนึ่ง บ่มีเสียดายบ่มีผักสีเขียวใส่นะ ป้าเมาใส่กาบขาว แต่รสชาติก็แซ่บได้
อืม
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งหม้อ
ป้า ด
<laughs> เดี๋ยวย่อไปไว้ตู้หน่อยนอกเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเอาโทรเอาลูกเอาหลานมาก่อน ป้านวลมาแล้ว พอดีคำไม่ง่วงห้องนักเติบด้วย
อันมันก็บ่คอยไม่แห้งพี่น้องเอ้ยวันนี้สบายสบายดีพี่น้องค่ะ
เอาผ้าห้องก้นหน่อยเด้อ ผ้ามันเป็นไม้นะ เพิ่งไปหาเปิดไฟอีกก่อน บ้านนวลเมื่อยหาวงาบ
สบายดี
โอ้ยอันอีผ้ายังไฟเหี่ยเนาะเนาะ เหี่ยฮะก็เลิกงานบ่ โอ้
เห็ดแล้วไม่ก็ได้
อ่ะสบายดีไหมสบายดีไหมลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดีสบายดี
เอาน้องเห็ดในบักละ
ฝดสองหนาเอ้ยบ้า น้องเปโตสบายดีไหมดูลูก เอาใหม่ดู
สบายดีไหมดูสบายดีอันก็
บอบักฮัมน่ะสบายดีกล้องมึงดู
สบายดีป่าลุง
เออ
อันแซ่บบัดนี้นี่
หน้าหน้าหน้าพี่ใหม่ฮะนะ ตาคันแขวหน้าวิเจเนาะ
จะสั่งจะสั่ง
เออ
มากินนมมันแห้งก็ได้บ่กินข้าว
อ่ะ มากินแม่นาง ข้าวผัดนี่
โอ้ยกินยังอิ่มเลยฮะ
ว้าย
จะตักมาลายได้ไหมคะนอน
อืมผมจักอยู่ว่าจะอ้วนเจ้ากินบ่หลาย
รอกินข้าวอิ่มอีหลีอะรอกินกับพี่
โอ้ยลูกเขาอยาก โอ้ยอยาก
มาเอามาให้แม่ลูกหล่ะ
เพิ่นอยาก
ลูกไปไว้ เปโซ
เบิ่งเบิ่งสิเอาไปให้อัน หำมาเอาเด้อหำ
โอ้ยยังบ่ได้เบิดเลย
ฮะ
ยังบ่ได้เบิด กูมาพักกินข้าวแรงเบิดกูโคตรเลยนะ
เออหอยลืมห้อง พัดเบิ่งละเบิ่งซะก่อนอย่ามันบ่พอกัน
อันจุ่มเฮานั่นมาจุ่มเฮากินข้าวแรงแต่เว้นแต่เก่าจุ่มเฮาก็ไปกิน
อันร้านน่ะบอกแล้วได้ว่าบักหำมากินข้าวแรงอยู่พี่เด้อ น้องดิวน้องทิวน่ะเด็กได้ยินหรือบ่ป้าบอกได้ยินอยู่บ่ ได้ยินคือบ่มาซะให้ป้าเอิ้นจะเจ็บคอ <laughs> อีหลาน้องบอสบ่กินบ่ลูก เออน้องบอสกินข้าวแหละ
อืม
อืม
เอาไปที่ก่อน อาเจ
โอ้ยเจ้าอีแม่กินข้าวหรือบ่จังเนาะ อีแม่ใหญ่
มียายกำนี้
อืม
อย่าไปเล่นน้ำ
บ่บ่พี่มียายกำกินข้าวบ่
ตักไปให้แม่ใหญ่ก่อน
อย่าเห็ดจะน้องลูกเห็ดจะน้องอ่ะเอาลูกอ่ะ
ให้แม่ก่อนก่อนเอาลูกเอาละเอาผู้เฒ่านำได้พี่น้อง
ตัวน่าจะกิน
เอาลูกอ่ะ
ว่าว่าเฮ็ดแต่เว้นน่ะได้มาแต่หน้าก็หุงข้าวโลดนะเอ้ย
งานเหลือแล้วเดียว
เออซักผ้า เสียบหม้อข้าวไว้แล้วก็นั่งซักผ้ามึงดู สองหม้อ ข้าวสองหม้อผัด
ลูกอ่ะ
อ่ะ หาเบอร์กำลังอัน
เนาะ
ใช้ง่ายบ่อันนั้นดอก มึงล่มได้ลูก
อืม
ไอ้อีหลาเอาไปส่งให้น้องแพรว่า
อืม
ไม่ได้เอิ้นน้องอามมากินเนาะกับน้องไหม
อืมอืม
อ่า
ยังพอรู้ดอก
โอ้ย
เออ
หนังมันเลยใส่เลย
เรามาออกแน่กันเราฮอนดึกฮอนดึก
โอ้ยลุงที่ก็มาล่างขิงโหลดตอนค่ำพอดีโชคดี
เอาฮอนฮอน
กำลังพัดเขา โอ้ยมีความสุขได้กินบ่ลูกบ่เอาพ่อนพ่อนพ่อนโอ้ยมีความสุข พ่นโอ้ย ลุงใจดีให้เงินให้ให้เงินมาซื้อ ซื้อเห็ดกินเนี่ย
อ่ะเนี่ย
พอดีแล้วแรงเลย บัดนี้ขั้นขั้นเห็ดซ้ำนี่กำหนดถึกแหละสิบอกไว้แล้วแหล้วบัดยำแรง
โอ้ยเฮาก็บ่ได้นะ
อยากอยากกินข้าวเด้อแล้วแหละ อย่าว่าแต่เลี้ยงคนเลี้ยงคนแมวพวกเขาพัดก็ได้ <laughs> เลี้ยงสะมึงยา <laughs> หูจักได้เอื้อยหูจักควมได้
อืมรู้จัก
ญาติเฮาหาย ญาติเฮาหายมาชี้สองสองมือบ่ได้ลวงได้ อะดะใส่ลูก บ่กล้าลวงย่าน ย่าน โอ้ ตักข้าวผัดให้เพิ่นกินอีก เอากินซะกินซะ สี่โต เบิ่งใส่ละใส่ขอบใจลุงซะก่อนจึงเมื่อ มาปงก่อนอันน่ะหิวเมื่อให้อ้ายให้น้องอยู่เฮือนน้องบอส ขอบใจลุงแม็กทิวลูก
ขอบใจเด้อลุงแมทธิว
อืมเมื่อได้บัดนี้เมื่อได้
โอ้ยอยากพอเป็นยางเด้บ่เบิดจะมือใหม่
เออเดี๋ยวเอาหาย อ่ะ
เออ อืมสบายดี
สบายดีจ้า ยายโทรมาน้ำหลัง
สบายดีป่ะพี่น้อง
อ่ะรอบสุดท้ายได้นี่ รอบสุดท้ายข้าวผัด
ในตู้ปจักเลย
กินลูก
ในตู้บ่ได้ยินในหูหูอัง
ไอ้อ้ามไอ้อ้ามเฝ้าหมอเฮ็ดบ่
อืมเห็นเห็นแต่กูมันหน่อย
อ้าวใครมาอีกแล้ว ใครมาอีกแล้ว นาเดียเหรอ
โดย
นาเดียเหรอ
สบายดีจ้ะ
นั่งโต๊ะเลยนาเดีย
ชูจ้าก่อน
อ่า
ห่วยยาย
ย่านเนาะ
อ่านบ่ลูก
สบายดีกันลูกสบายดีกันมากลูก สบายดี
ร้านเฮาอยู่เฮือนนะพักกันกินข้าว เอาไว้ให้กินมื้ออื่นเป้าพะโล้เขาบ่บ่กูสิเอิ้นเด็กคุ้มนี่มากินเบิดแหละว่ะ
โอ้ยเนาะ
อู้ กินเบิดตัวเดียวกับข่อย
เออ เมื่อให้ไอ้อามอาม ไอ้อามเผาหมอเฮ็ดจะบ่มาแต่หน้าค่ำแต่บ่ง่าย
อืมเขาอยู่
คืออยู่ค่ำแท้
หาโมงมันคึกบ่เห็นตะเวนนั่นน่ะ
อืม
ดอกก้งอยู่นะอย่างเข้ามา
อืม
บางทีกันบ่อิ่มตักเอาอีกเด้อ
อิ่มแล้วป้าเมา
อิ่มแล้ว เจ้าสิเลยเมื่อหน้าบ่
แม่น
อืม
มาได้หน้าบ่เดี๋ยวนี้
มาเก็บนี่นะล้างคารังไทยไว้
ไม่เพิ่น
แล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเลย
เราคนถ่ายกล้อง
แล้วไปแล้ว
ขอบมกขอบใจ
นะ
สบายดี
ขอบมกขอบใจลุงพี่มาล่าง ตอนทำมาบ่ล่างเนาะอยากล่างโซ่ให้ป้าเมาเห็น
อืม
เมื่อยเลยเลยแต่กลับก่อน
อันนี้เมื่อยบ่
บ่ไหวเนาะ
เออได้ว่าอยากโซ่ให้ป้าเมาเห็น
มันเมื่อยได้มาแต่ไทยก็ได้
ไม่เพิ่นใช้สิบเอ็ดโมงกว่าเพิ่นก็แล้วได้นาง
เมาขนาดเนาะ
อันบ่มันเหลือบ่หลายให้
โอ้
เอาไปเบิกอีกเอาไปเบิกหน้า
ปกติทั้งเบิดน่ะมือเครื่อง
ปกติเขาเบิกหน้าแรกเอาเต้นละมือมึงมั่งเปลี่ยนแผน อู้จะเป็นคักยังวะ
วันเมื่อสีไปหว่านผัดพ้นผัดตก
เออมันเละตุ่มเป๊ะ เปลี่ยนแผนอีกว่าสิไปหวานหน้าเบิกบัดพ้นตก ก็เลย ก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนแผนก็เปลี่ยนแบบกระทันหันปึ่งปังเลยเนาะ
เปลี่ยนแล้วแหละตามสภาพแล้วได้บริยะ
หน้าหน้าเบิกไว้ดำ
อืม
สบายดีไหม
ไปหว่านหน้าบ่ได้เบิกบัดนี้
สบายดีปะลูก
อืมเจ้าเจ้าเจ้าสิเลยเมื่อบ่
สบายดีลูก
แม่น
สบายดี
อืม เอาผาไปให้ไอ้บอยเนี่ย อีกจานหนึ่ง
ยัง
ฝากไปให้ร้านแพรว่าก็ให้อีหลาเอาไปส่งให้ได้ฮะ อีหนาใหญ่นะ ถ้ามันได้ยินว่ากินข้าวผัดมันก็ว่าวได้ ว่าอะไรข้าวผัดไว้ให้กินน้ำว่าวเลยได้
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ครับเด้อป้าเมา
อันนี้ฮะไปให้น้องอามอันนี้เอ้ยเจ้าอิ่มอยู่
อืม
เฮาสิตักใส่ถุงเด้อสะ
อืม ตักแล้ว อันกินแล้ว
ตักใส่ถุงเลยสิได้เอาหมอไปเส บ่จงนะตักให้ลูกให้หลานบ่ลูกมื้อเช้าหากินแนวใหม่
กินแนวเก่า กินแนวใหม่เรื่อยๆ
โอ้ยกินน่ะข้านเห็ดกินกับข้าวกับหมกม่วง ก็แล้วเฮาน่ะ มองเว้นนี่กินต้มมาม่าถุงหนึ่งแล้วก็แล้วเฮากินบ่ได้ยากเด้
จังสิบอกบักอันกระทินบอกกินเลยเอาหมกม่วงมาให้ป้ากินอยู่บ่ลอย
อันเตือเฮาก็จี้เขาจี้ จี้เขาจี้บี้กินบี้กินแล้วก็แล้วเฮาน่ะ
ของคนผู้เดียวเนาะ
เฮากินง่ายเฮากินง่ายเฮาบ่กิน
พอเรา กินอะไรกันแล้ว
อืม
จะกินกับบักม่วงนั่นแหล้วว่ะ
อยู่ท้องแล้วก็ไป
ลวกผักจำปลาแดก แล้วไปอีก
อืม
อันนี้ ให้มียายทั่วมือให้น้องอาม ตักขะลวกขะลวกได้ยินแต่เสียงนะพี่น้อง
ยินแต่เสียงขวดหมอ
เออหักคนน่ะบ่ได้เข้ากล้องเขาได้ อ้าวลุงที่เอาไพ่ใส่แซ่น่ะมินี่ทงหิวที่ทงหิวนี่ทงหิวโอ้ย
ไปแต่พอรถแต่บ่ได้
ไม่สร้างว่าคอยละเตรียมพร้อมเลย
มันมีของมีของเต็มก่อน
นี่เด้อเอื้อย
ย้ำย้ำ
ทงหิวก็เก็บไว้ใช้ได้ทงบักงามๆหนึ่งไหล
อืม ตัวนี้ดีจ้ะ
ทงรุ่นดี
มีแต่แนวดีๆ
รุ่นสายมีแต่แนวดีๆพี่น้องป้องปลาย บ่ให้เสียสื่อนั่นยังวะ เอาคลิปนี้จบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เขาอวยไส้ให้พรอ้าย อ้ายใหญ่ใจดีทาง USA ไอ้แมทธิว มีแต่ความสุขโชคดีได้เด้ออยู่ดีมีแห้งเฮงๆปังๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม อันผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกคน เฮงเฮงลำลำรวยรวยเบิดสุขคนเด้อ
บายบาย
สบายดีนาเดียบายดีลูกบายบาย
บายดี บายบายอ่ะสบายดี
บายบาย
อ่ะสบายดี
บายบาย
สบายดีไว้ สบายดีบายบาย บายบาย
บายบาย